สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาตามอาการของ แอร์ซัมซุง นะครับ ตัวนี้ ซัมซุง inverter นะครับ 15,000 BTU นะครับ ลูกค้าได้แจ้งครับ มันทำงานได้พักแป๊บหนึ่งนะครับ มันมีการกระพริบตรงนี้นะครับ นี่ครับ ทำการเปิดที่รีโมทนะครับ ตอนนี้สวิงทำงาน แล้วก็มอเตอร์ทำงานได้ปกตินะครับ ดูการ alarm ของตัวข้างในนะครับ นี่ครับ ตามที่ลูกค้าแจ้งนะครับ นี่ครับ ติดค้าง2ดวงข้างล่างครับ กระพริบข้างบนนะครับ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ครับ ผมจะทำการสับที่เบรกเกอร์นะครับ แล้วก็เปิดใหม่เพื่อไปดูข้างนอกกันนะครับ ว่ามีการทำงานปกติหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ตอนนี้ได้สั่งงานการทำงานข้างนอกได้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ คอมเพรสเซอร์ได้ยินเสียงอยู่นะครับทำงานนะครับ มอเตอร์จะหมุนช้านะครับ หมุนช้ามากครับ หมุนช้าผิดปกตินะครับ แล้วสักพักก็จะตัดดับนะครับ นี่ครับ อาการประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็ค Error Code ที่ MCU ได้วางไว้นะครับ ว่ามีผิดปกติตรงไหนนะครับ นี่ครับ LED เหลืองค้างนะครับ ตามโค้ดของ Samsung นะครับ LED เหลืองค้างมันอยู่ที่มอเตอร์ครับ มอเตอร์ทำงานผิดปกตินะครับ มอเตอร์ข้างนอกนะครับ ยังไงก็รื้อแล้วก็จะวัดไฟเลี้ยงดูนะครับ ว่าไฟเลี้ยงไปเลี้ยงที่มอเตอร์ได้ปกติหรือเปล่านะครับ มีอะไรไปขวางทางเดินหรือเปล่านะครับ ตอนนี้วัดได้300กว่านะครับโดยประมาณนี้นะครับ ส่วนไฟเลี้ยงที่ไปเลี้ยง ตัวมอเตอร์ภายในตัวแผงมอเตอร์ภายในมอเตอร์นะครับ ก็ 15-20 ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนสัญญาณ feedback หรือสัญญาณ อันนี้มันยังวัดไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้หยุดการทำงานแล้วนะครับ แต่ผมวัดประมาณที่ไฟเลี้ยงว่าไปเลี้ยงไปมอเตอร์หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสับเบรกเกอร์แล้วเปิดดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ ถ้าทำงานเครื่องทำงานได้ปกติแดงจะค้างนะครับ เขียวจะกระพริบคือตอนนี้มันกำลังทำงานได้ปกติอยู่นะครับ อาการประมาณนี้นะครับ ถ้ามันปกตินะครับ แต่พอสักพักนะครับ อาการกระพริบเหลืองก็เกิดขึ้นเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ผมก็เลยถอดรื้อดูนะครับรื้อดูจิ้งจกดูมดพวกนี้ประมาณนี้นะครับ ว่ามีอะไรไปขวางทางเดินหรือเปล่านะครับ โดยประมาณนี้ก็อาจจะนี่ครับถอดแล้วก็เลยทำการย้ำปิ้นเลยนะครับ ไฟเลี้ยงที่ไปเลี้ยงมอเตอร์นะครับ แล้วก็ test ดูใหม่นะครับ เหมือนเดิมครับกระพริบยังกระพริบเหมือนเดิมนะครับ กระพริบเหลืองนะครับ กระพริบที่มอเตอร์ภายนอกครับ เอาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหามอเตอร์เพื่อจะส่งงานลูกค้านะครับ มา test เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปเอามอเตอร์รุ่นเดียวกันนะครับ มอเตอร์ข้างนอกมา test นะครับ เพื่อจะส่งงานลูกค้านะครับ อาการนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมทำการ test เลยนะครับ test ความเร็วรอบของมอเตอร์ดูนะครับ ตัวนี้มอเตอร์มาเอาไปเอามาอีกรุ่นเดียวกันนะครับ เอามา test เลยนะครับ นี่ครับตอนนี้ run แล้วนะครับมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ทำงานได้ปกติครับ ความเร็วรอบของมอเตอร์ได้เร็วขึ้นแล้วนะครับแล้วก็มีการ speed ของมันไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ตอนนี้ run ได้ยาวขึ้นแล้วนะครับ run ได้ประมาณ10 นาทีแล้วนะครับ ทุกอย่างทำงานได้ปกติแล้วนะครับเอาอย่างนี้นะครับผมตีเลยครับมอเตอร์นะครับ อาการกระพริบเหลืองก็คือเป็นที่มอเตอร์ตามที่โค้ดซัมซุงเขา MCU ได้บันทึกไว้นะครับ นี่ครับทำการเปลี่ยนมอเตอร์ให้ลูกค้านะครับ แล้วจะส่งงานลูกค้าเลยนะกันนะครับ อาการกระพริบนะครับ ของ การ MCU บันทึกก็คือสีเหลืองนะครับเหลืองติดค้างนะครับเป็นการทำงาน ของตัวมอเตอร์ข้างนอกครับผิดปกตินะครับ ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างในเย็นปกตินะครับเดินได้นานแล้วนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับขอส่งงานเลยแล้วกันนะครับ